สวัสดีครับ ผมมีข้อมูลดีๆ มาเล่าให้ฟังนะครับในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ว่านะครับอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้นะฮะปีนี้ปี 2566 เนี่ยจะเป็นยังไงนะเป็น 2 ข่าวที่ผมเอามานะฮะก็มี ข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับแล้วก็กรุงเทพธุรกิจนะแต่ว่าทั้ง 2 ข่าวก็เป็นข่าวที่เชื่อมโยงกันนะไปดูที่ข่าวหุ้นกันก่อนแล้วกันนะครับข้อมูลนี้นะฮะเอามาจาก REIC นะฮะก็ REIC คือเขาเรียกว่าศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ของธอส.เขานะครับ REIC เขาบอกว่าอสังหาครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับของปี 66 เนี่ยฟื้นตัวแน่นอนจอรับดีมานต่างชาติพุ่งคือจะฟื้นตัวโดยปัจจัยหลักก็คือจากความต้องการซื้อนะฮะของนักลงทุนชาวต่างชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นจีนอเมริกาญี่ปุ่นอะไรก็ว่าไปแต่ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีหรอกเป็นจีนเป็นหลักนะประมาณครึ่งนึงนะต่างชาติที่มาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทยเนี่ยเป็นจีนสักครึ่งนึงเลยนะนะ REIC บอกว่าต่างชาติโอนห้องชุดไตรมาส 3 ของปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น 62.9% โดยเพิ่มติดต่อกัน 4 ไตรมาสโอ้โหนะมาแรงแล้วนะ หลังจีนเปิดประเทศนะฮะก็จีนเปิดประเทศเมื่อวานนี้นะคือวันที่ 6 นะผมอัดคลิปวันที่ 7 นะฮะก็จีนเปิดประเทศแล้วนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวจีนจะมาไฟล์แรกนะวันที่ 9 นี้นะฮะ200 คนนะฮะจะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะจะวุ่นวายโกลาหลหรือเปล่านี่ไม่รู้แต่ว่าอสังหาเนี่ยคาดว่าจะได้รับผลดีอย่างชัดเจนนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับข้อมูลนะฮะของ REIC บอกว่าไตรมาส 3เนี่ยที่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะฮะมียอดขายยอดโอนนะเพิ่มขึ้น 62.9% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนคือปี 64 นะครับแล้วก็สำหรับมูลค่าการโอนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14,600 กว่าล้านนะเพิ่มขึ้น 58% นะ เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนคือจำนวนการโอนเนี่ยเพิ่มขึ้น 62% แต่มูลค่าเพิ่มขึ้นแค่ 58% ก็คือ มูลค่ามันลดลงแต่จำนวนการโอนมันเพิ่มขึ้นนะคือแปลว่าอะไรแปลว่าต่างชาติซื้อห้องเล็กลงนะ ส่วนยอดโอนสะสมในช่วง 9 เดือนแรกของปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็มียอดสะสมการโอนเนี่ยทั้งหมดประมาณ 36,900 กว่าล้านนะครับเพิ่มขึ้น 24% นะครับเป็นมูลค่าเพิ่มขึ้น 24% สรุปเลย IEC สรุปว่า ภาพรวมน่าจะมีการฟื้นตัวแล้วนะครับ โดยนะครับมูลค่าการโอนห้องชุดหรือคอนโดเนี่ยมีสัดส่วนสูงถึง 77.1% ห้องชุดมือ 2 อยู่ที่ประมาณ 22.9% นะส่วนในพื้นที่ตารางเมตรเนี่ยนะครับมีมูลค่าการโอนเป็นห้องชุดใหม่ทั้งหมด 61.9% เป็นห้องชุดมือ 2 38.1% นะงงไหม <laughs> คืองี้มูลค่าการโอนห้องชุดใหม่มีสัดส่วน 77.1% ห้องชุดมือ2 22.9% ก็คือพูดง่ายคือในการโอน 100% เนี่ยเป็นห้องใหม่ 77% อย่างนี้แล้วกันง่ายๆห้องมือ2หรือคอนโดมือ2 23% นะสรุปแบบนี้ดีกว่านะครับคือต่างชาติซื้อคอนโดใหม่มากกว่าคอนโดเก่าอ่ะทั้งนี้นะครับสัดส่วนการโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดให้คนต่างชาติมากขึ้นทั้งจำนวนหน่วยแล้วก็มูลค่าแล้วก็จำนวนพื้นที่ด้วยนะ โดยมีข้อสังเกตว่านะครับคนต่างชาตินะฮะอาจมีความต้องการห้องชุดใหม่เพิ่มมากขึ้น และความต้องการอยู่ในทำเลพื้นที่ชั้นในนะครับนอกจากกลุ่มลูกค้าคนจีนแล้วนะครับยังได้รับความสนใจจากกลุ่มต่างชาติคือรัสเซีย สหรัฐอเมริกาอังกฤษเยอรมันและฝรั่งเศสตามลำดับนะครับการโอนห้องชุดของต่างชาติเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงราคาไม่เกิน3ล้านบาทเนี่ยคิดเป็น 43% คือพูดง่ายคือส่วนใหญ่เนี่ยจะโอนกันไม่เกิน3ล้านบาทนะคือไม่ได้ซื้อห้องใหญ่ห้องโตอะไรมากมายนะรองลงมาคือราคาประมาณ 3-5 ล้านนี่ประมาณ 24-27% นะแล้วหลังจากนั้นก็คือ5ล้านขึ้นไปเนี่ยก็ประมาณ 13% แต่ว่าราคา10ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยน้อยมากนะแค่ประมาณ 9% นะครับประมาณ 9% เท่านั้นเอง สรุปคือต่างชาติซื้อประมาณ3ล้าน บวกลบนะสัดส่วนนี้เกือบครึ่งนึงนะ 43% ไม่ได้ซื้อห้องใหญ่ห้องโตอะไรมากสถิติปี 61 ถึงปัจจุบันพบว่าห้องชุดขนาดไม่เกิน60ตารางเมตรต่างชาตินิยมมากที่สุดเพราะนั้นเนี่ยแต่ developer เขารู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าอย่างประชาชนทั่วไปเนี่ยถ้าอยากจะซื้อคอนโดมาปล่อยเช่าให้ต่างชาติเนี่ยรู้ไว้เลยนะครับต่างชาติเขาไม่อยากได้ห้องใหญ่ นะไม่ต้องไปซื้อห้องใหญ่ๆเพื่อหวังให้ต่างชาติเช่านะต่างชาติมันเช่ามันซื้อมันชอบประมาณไม่เกิน60ตารางเมตรนะครับทีนี้มาดูกันว่า รู้กันอยู่แล้วแหละว่าคนจีนเนี่ยมันโอนเยอะมากนะครับคนจีนเนี่ยมีการโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดมากที่สุดอยู่ที่ประมาณ 48.9% ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนจีนโอนกันเนี่ยก่อนๆเดิมๆเนี่ยนะครับเกิน 50% ตอนนี้ตัวเลขตกลงมาต่ำกว่า 50% แล้วอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแต่จริงๆมันเดาได้อยู่แล้วมันเกิดจากสาเหตุ zero COVID อะคือเขาปิดประเทศไม่ให้คนออกอะนะมันก็เลยมีการโอนเงินลดลงนะครับแต่เดี๋ยวลองดูเนี่ยครึ่งหลังปี 66 เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าประเด็นที่น่าสนใจคือลูกค้าจีนมีการโอนลดลงเหลือไม่เกิน 50% นะครับที่ผ่านมาเนี่ยคือโอนกันประมาณ 55-60% นะต่างชาติ100คนเป็นคนจีนประมาณ60คนอ่ะตอนนี้เหลือแค่48คนขณะเดียวกันนะฮะกลุ่มผู้รับโอนกรรมสิทธิ์นะจากรัสเซียยุโรปนะอเมริกาเนี่ยก็เริ่มมีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็มีอะไรที่น่าสนใจคือเมียนมาพม่าเนี่ยแหละนะเขมรลาวเวียดนามมาเลเซียเนี่ยก็เริ่มมีอะไรที่แบบให้เห็นชัดเจนว่าเริ่มกระเตื้องแล้วนะเพื่อนบ้าน AEC เราเนี่ยนะครับก็ชอบมาซื้อห้องชุดของคนไทยนะฮะ มีสถิติแบบนี้นะครับพม่านะครับจะซื้อคอนโดไทยเนี่ยเฉลี่ยนะครับประมาณราคานะ7ล้านบาทต่อหน่วยแต่ว่าห้องชุดที่คนอินเดียชอบส่วนใหญ่จะชอบห้องใหญ่อินเดียชอบ70ตารางเมตรโดยเฉลี่ยนะ อินเดียโอนกันไปประมาณ70ตารางเมตรแต่พม่าเนี่ยราคาซื้อขายเฉลี่ยประมาณ7ล้าน พม่าเนี่ยเขาเรียกว่าคนรวยแต่อินเดียเนี่ยซื้อห้องขนาดใหญ่แต่ ราคาแพงหรือเปล่าไม่รู้เขาไม่บอกเขาบอกแค่ห้องขนาดใหญ่อาจจะไม่คนจีนคนอินเดียอาจจะเอาแบบเอาห้องถูกๆไปอยู่ชั้นๆเมืองแต่เอาชอบห้องใหญ่ๆอ่ะคนอินเดียชอบห้องใหญ่ๆแต่พม่าเนี่ยรวยนะครับโอนคอนโดประมาณ7ล้านบาทต่อตารางเมตรโดยเฉลี่ยคนจีนอ่ะทีนี้มาดูคนจีนคนจีนมีการโอนเฉลี่ยนะราคาโอนคอนโดเฉลี่ยอยู่ประมาณ5ล้านบาทต่อหน่วยแพ้พม่านะพม่าประมาณ7ล้านบาทแล้วก็พื้นที่ห้องชุดที่รับโอนเฉลี่ยของคนจีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ39ตารางเมตรต่อหน่วย นะคนจีนไม่เน้นห้องใหญ่นะครับ มาดูกันว่า5จังหวัดที่มีการโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดต่างชาตินะมากสุดในช่วง9เดือนแรกของปีที่แล้วนะฮะ ไม่ต้องเดากรุงเทพอยู่แล้วนะกรุงเทพรองมาคือชลบุรี รองลงมาคือสมุทรปราการ แล้วก็2จังหวัดสุดท้ายคือภูเก็ตแล้วก็เชียงใหม่นี่ก็คือข้อมูลข่าวสารนะฮะของ สรุปจาก REIC นะฮะเป็นข้อมูลดิบๆที่เชื่อถือได้นะครับทีนี้ต่อมานะข้อมูลจากนักวิชาการผ่านไปแล้วทีนี้มาดูข้อมูลจาก Developer กันบ้างนะ Developer เขาบอกว่าอย่างนี้นะข้อมูลนี้เอามาจากกรุงเทพธุรกิจนะ Developer นะเขาบอกว่าหวังว่าลูกค้าจีนจะปลุกตลาดฟื้นคอนโดได้นะแล้วก็ดูดซับ supply ส่วนเกินที่มันค้างคาคือสต็อกเหลือขายนะครับ ก็ปีนี้นะบอกเลยได้ว่าไม่ใช่ธุรกิจท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับที่ตื่นเต้นกับจีนที่จะเปิดประเทศนะตื่นเต้นนะคนไทยตื่นเต้นกันนะ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็ต่างรอคอย demand จากกลุ่มลูกค้าคนจีนเข้ามาช่วยดูดซับสต็อกส่วนเกินของคอนโดนะที่ค้างคากันมา <laughs> ตั้งแต่โควิดนะราคาขายที่เขาเน้นอยากจะให้คนจีนเอาออกไปซะนะคือ 3-10 ล้านนะก็ต้องลองดูกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะผมขออนุญาตอ่านให้ฟังกันเลยแล้วกันไปดูกันที่บริษัทแรกนะครับบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทนะครับบอกว่าภาพรวมอสังหาน่าจะกลับมาคึกคักขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของคอนโดซึ่งปัจจุบันต่างชาติซื้อได้อยู่แล้วเนี่ยไม่เกิน 49% นะเชื่อว่าตลาดคอนโดจะพลิกกลับมาจากการเปิดประเทศของคนจีนจะเข้ามานะฮะตลาดคอนโดฟื้นตัวกลับมาเร็วแน่นอนนะครับเนื่องจากราคาอสังหาในประเทศไทยถูกกว่าจีนโดยเฉพาะคอนโดระดับราคาไม่เกิน5ล้านบาทและคอนโดหรูราคาแพงตอนนี้นะครับพอเปิดประเทศเนี่ยทำให้คนจีนไม่อยากเก็บเงินไว้ในประเทศหันมาลงทุนซื้ออสังหาในต่างประเทศมากขึ้นจึงถือเป็นโอกาสที่ดีของอสังหาไทย นะครับพฤกษาเองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีนะเนื่องจากเขามีสต็อกเรียกว่า backlog เนี่ย backlog คอนโดเขาอยู่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ล้านเนี่ย ที่สร้างเสร็จจำนวน10กว่าตึกนะที่พร้อมขายในทุก segment ที่พร้อมรองรับนะพร้อมรองรับนักลงทุนจีนนะทั้งระดับล่างระดับกลาง ระดับบนครบทุก segment ทำให้ตลาดคอนโดฟื้นตัวเร็วขึ้นหลังจากที่ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว พฤกษามองว่าคอนโดผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะฮะทีนี้ มาดูในส่วนของอนันดากันบ้างนะอนันดาเนี่ยเขาบอกว่า มีความหวังกับ นักลงทุนชาวจีนนะฮะก็หลังจากที่หยุดชะงักกันมา 2-3 ปีเนี่ยอนันดาเขามองว่าอย่างนี้ demand ที่เข้าสู่อสังหาน่าจะเริ่มเห็นชัดในไตรมาส 2 หรือไตรมาส 3 ในปีนี้นะครับแต่ไตรมาสแรกอาจจะยังไม่เห็นนะในกลุ่มที่เป็น real demand ระดับกลางที่มาจากจีนแผ่นดินใหญ่ ลูกค้ากลุ่มนี้ต้องการคอนโดในเมืองราคาประมาณ 3-10 ล้าน ซึ่ง demand กลุ่มนี้จะช่วยดูดซับ supply ส่วนเกินที่เหลืออยู่ในตลาดที่ยังค้างคาอยู่ในตลาด คอนโดมือ 2ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหม่ของตลาดคอนโด ทุกอย่างมองดีกันหมดทีนี้มาดูในส่วนของ Richie Place กันบ้าง Richie Place บอกว่าการเปิดประเทศครั้งนี้ความต้องการลูกค้าจีนอาจไม่หวือหวาเหมือนในอดีตอันนี้อาจจะมองต่างมุมไปนะฮะ Richie Place โดยดร.อาภานะแกบอกว่าอาจจะไม่หวือหวาเหมือนในอดีตนะเพราะว่าคนจีนเนี่ยเผชิญปัญหาเศรษฐกิจเช่นเดียวกับคนไทยนั่นแหละ ฉะนั้นกำลังซื้อของจีนอาจลดลงเพราะกลุ่มคนจีนที่เข้ามาซื้อคอนโดเมืองไทยเป็นคนระดับกลางนะฮะที่มาซื้อคอนโดในระดับ20ล้านบาท ส่วนคนรวยชาวจีนมักจะไปซื้ออสังหาในยุโรปอังกฤษและก็แคนาดาระดับ100ล้านบาทขึ้นไป คือระดับกลางจะมาซื้อคอนโดในไทยระดับรวยของจีนไปซื้อยุโรป แต่ต้องถามว่าระดับคนชั้นกลางของจีนกับคนรวยอันไหนมีมากกว่ากันล่ะ นะ ผมว่าคนชั้นกลางน่าจะมากกว่าหรือเปล่านะพีระมิดทั่วไปเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องเผชิญโควิดนะพฤติกรรมกำลังซื้อการตัดสินใจของลูกค้าก็เปลี่ยนไป เป็นเรื่องที่ต้องดูกันต่อไปที่ผ่านมาเนี่ย Richie Place เนี่ยขายได้ทุกระดับราคาคอนโดติดรถไฟฟ้าหรือคอนโดเส้นสุขุมวิทราคา 10-20 ล้านลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนเป็นคนจีนแล้วก็เป็นจีนฮ่องกง มาซื้อในช่วงที่กำลังซื้อคนไทยอ่อนแรงปัจจุบันเนี่ยตลาดอสังหามูลค่ากว่า 900,000 ล้านเนี่ยเป็นตลาดคอนโดประมาณ 40% นะอีก 60% เป็นตลาดแนวราบลูกค้าชาวจีนนะฮะก็คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้สัดส่วนการโอนคอนโดของลูกค้าชาวจีนประมาณ 90,000 ล้านนะ คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 10% ของตลาดอสังหาไทยนะโอ้โหแม่งเยอะมากเลยนะ 10% ของตลาดอสังหาไทยนะพอเกิดโควิดมาก็เงียบกริบนะเงียบกริบตอนนี้ก็บอกว่าจีน comeback แน่นอนแล้วนะจีน comeback แน่นอนแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะก็ลองลุ้นกันดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่ามันจะมีผลเห็นชัดกันครึ่งปีหลังของปี66ถ้าอสังหาฟื้นธุรกิจตัวอื่นก็น่าจะฟื้นนะแต่จากมุมมองของผมเองนะต้องบอกก่อนผมไม่ใช่นักวิชาการไม่ใช่คนเก่งกาจอะไรแต่ผมเป็น ที่ปรึกษาการเงินต้องบอกก่อนว่าผมเป็นที่ปรึกษาการเงินหลายคนจะเอ้ยแล้วมึงจะรู้ได้ไงผมเป็นที่ปรึกษาการเงินผมอะไรยังไงเป็นเจ้าของบริษัทที่ปรึกษาการเงินรับแก้หนี้ให้กับลูกค้านะฮะ เราพบลูกค้าที่เป็น real sector ของจริงลูกค้าที่เป็นหนี้ธนาคารลูกค้าที่ทำธุรกิจจริงนะเป็นหนี้ธนาคารแล้วเริ่มจ่ายไม่ไหวมาจ้างบริษัทผมไปเจรจาหนี้ให้กับธนาคารเราสัมผัสกับทั้งลูกค้าเราสัมผัสกับทั้งธนาคารในมุมมองผมอะปีนี้น่าจะฟื้นแต่ว่าถ้าใครไม่ฟื้นเนี่ยไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจแล้วล่ะเพราะ ปัจจัยหลายๆอย่าง เช่นก่อนหน้านี้อาจจะไปกู้กันมาเยอะเกินไป ก่อนหน้านี้อาจจะไปโดนใครโกงหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเศรษฐกิจน่าจะฟื้นในมุมมองของธนาคารก็มองอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ฟื้นก็โอเคธนาคารพร้อมอุ้มชูต่อ แต่ถ้าใครที่ไม่ฟื้นนะฮะจะไม่ใช้คำว่าไม่ใช้คำแบบลุงตู่จะไม่ปล่อยใครไว้ข้างหลังไม่มีนะฮะ ธนาคารถ้าคุณไม่ไหวก็ปล่อยคุณไปข้างหลังนั่นแหละ <laughs> เขาก็จะเดินต่อไปพร้อมลูกค้ารายเดิมของเขาที่เดินไปกันไหว รายไหนเดินไปกันไม่ไหวก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับเหมือนในหนัง <laughs> ถ้าจะตายก็ปล่อยตายไปแล้วก็เดินกันต่อไปนะก็เอาใจช่วยเพื่อนๆผู้ประกอบการทุกท่านนะแต่ฟันธงว่าปีนี้อสังหาน่าจะฟื้นตัวครึ่งปีหลังลองลุ้นกันดูแล้วกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ